ทีนี้ประเด็นที่ จะคุยกันวันนี้ ไอ้ใครที่รักชาติก็ ก็ขอโทษด้วยแล้วกัน เผอิญว่า ความหมายของชาติ เราคนละอย่าง บางระจันเนี่ยมันไม่เพื่อชาตินะครับ คือเขาไม่ได้รบ เพื่อชาติ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอย่าเพิ่งโกรธนะครับบางระจันเนี่ยมันเกิดสมัยอยุธยาใช่ไหมครับ สมัยอยุธยานะครับ มันยังไม่มีชาติครับ ให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับมันยังไม่มีชาติ ชาติมันเพิ่งเข้ามาในสมัยรัชกาลที่สี่ต้นรัตนโกสินทร์ แล้วบางระจันเขารบเพื่ออะไร พูดตรงๆนะครับ บางระจันเขารบเพื่อมาตุภูมิ เข้าใจนะครับคำว่ามาตุภูมิอ่ะ บ้านเกิดเมืองนอน บางระจันเขารบเพื่อมาตุภูมิมาตุภูมิเนี่ยคือบ้านเกิดเมืองนอน ซึ่งมีพระนอนจักรีเป็น สิ่งสำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขา และบ้านเกิดเมืองนอนของเขาเนี่ยมีปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องมิตรสหายเต็มไปหมด นี่ทั้งลุ่มน้ำน้อย เขาไม่ได้รบเพื่ออยุธยา แล้วเขาไม่รู้จักชาติ ชาติมันเพิ่งมาทีหลัง เพิ่งมาสมัยรัตนโกสินทร์กรุงแตกไปนานแล้วชาติมันถึงมา และอีกอย่างหนึ่งนะครับ สงครามเนี่ย สมัยบางระจันเนี่ย สมัยที่วีรชนบ้านบางระจันเขาต่อสู้เนี่ย มันเป็นสงครามอยุธยาสมัยอยุธยาใช่ไหมครับ ที่เขาเรียกว่าสงครามกรุงแตก สองสามหนึ่งศูนย์ มักจะพูดกันว่าพม่ารบไทยหรือไทยรบพม่าไม่ใช่นะครับ สมเด็จกรมพระยาดำรงที่พระนิพนธ์ไทยรบพม่าทรงอธิบายไว้เองในที่นี้มันไม่ใช่หมายความว่าชาติไทยรบกับชาติพม่าหรือประชาชนไทยรบกับประชาชนพม่ามันไม่ใช่ แล้วก็มันก็ไม่ใช่ว่าพม่ายกทัพมาตีไทยไม่ใช่ มันยังไม่มีประเทศไทยมันยังไม่มีประเทศพม่าแล้วจะว่าไทยพม่ารบกันได้ไง สมัยนั้นคือราชธานีรบกัน คืออังวะรบกับอยุธยา ทะเลาะกันระหว่างกษัตริย์อังวะกับกษัตริย์อยุธยาไม่เกี่ยวอะไรกับประเทศไทยและเลยกับประเทศพม่าเรื่องนี้มันสำคัญไงมิฉะนั้นมันเสียความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วมันเสียไปแล้ว
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง